สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาด นี่อย่างว่า สุขสวัสดิ์ น่าจะใช่นะครับ ถ้าจำบ่ผิด มีของกินมากมายเลยพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวจะเลิกสัญญาณของงานนะครับ สรุปได้มาแค่น้ำนะครับ วันนี้วันที่ 1 เหลืออีก 3 วันในกทมนะครับพี่น้อง ของกินมีหลายนะครับ แต่ว่า แอป มีปัญหานะครับ ต้องหาตู้ ATM กดก่อนหรือต้องรอให้แอปใช้ได้ก่อนนะครับ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยไปหาหลังเวที อันนี้ไปทางเขางานนะครับ วันนี้บัตร 190 บาทนะครับ โอนและสแกนได้นะครับพี่น้อง
เนี่ย100ที่นั่งนี่ผมให้คุณแม่ข้างหน้าหมดเลยนะจองไปเลยแม่
ย่างไปทางใดได้นอ
ทำงานช้าก็ปกติ6 โมง
อ๋อ
แป้ง
อ้าว <laughs> พระเอก
ไม่ดูน้องแพนให้ดีๆว่าเบิ้งมันดีๆ
น้องแพน มันก็เนี่ยมันก็เนี่ยฮะ
นี่มันเสียอีก
มันว่าเห็นบอกเด้พี่
โอ้ยบอกมันอยู่ว่าไปฟังดูซู
มันบ่บอกมันบ่กล่าวหยังเลย
ถามมัน
ย่างผ่านกันมันบ่
ตามทีมป้า
ไม่บอกออกกล้องเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ช่องยังเนี่ย
ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจช่องหลักเลย
ยูทูบใช่ไหม
ไม่ไลฟ์ถ่ายเป็นคลิป
อ๋อถ่ายคลิป
แมน
ตัดช็อตออกนี่เด้อ
ฮะ
ชัด
คือสิตัดออก
เออความจริง เพิ่นโพสต์เสียบเสมอ
โพสต์หมดเลยตอนนี้ฮะ นี่นะครับเวทีแสงสีเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแวะมาหลังเวทีกันเดี๋ยวออกไปอีกรอบหนึง ว้าว อุ๊ย คือหมุนอุ้ยปุ้ยปานนั้นน่ะสองน้องนั่น
ปล่อยปล่อยปล่อยมันมาสิ ปล่อยมันมาเลยเนี่ย
อีหลา เป็นไหน แอปธนาคารล่ม ซื้อหยังกินบ่ได้ สมน้ำหน้ามันปะไปครัว อิหยัง
เดี๋ยวค่อยไป
ไปครัว มันล่ม มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิใช้ได้อะ
เอาจักบาท
แม่บอกว่า300
ทำเลย
มีใช่ไหม
นี่
พาไปหาอะไรกินหน่อย พาไปหน่อย เดี๋ยว
<coughs>
ผมไว้ใช่ปะ อย่างนี้ก็สิด่ากูซะด่ากูสิด่า
ให้เอกนำน้ำไปยังไอ้ ไอเอก ให้เอกนั่งน้ำไปยัง
หยัง
ให้เอกนั่งน้ำไปยัง
หยัง
ให้เอกนั่งน้ำแม่
โอ้บ่รู้เรื่อง
ไอ้แบบหูบ่ดีเว้าหลายรอบแล้วก็บ่ได้ยิน
บ่กูก็บ่ได้ยิน
แม่ พี่กันข่อยเว้าหลายรอบเด้มื้อนั้นไอ้ อันเว้าอย่างนี้ล่ะ พี่ฮะฮะฮะอยู่นั่นล่ะ
เอาไปเอา
มันเลยจมแหม
ก็เว้าบ่รู้นั่นนั่นนั่นน่ะเห็นบ่
จักบาทอ่ะ
300
315ใบ
ให้จ่ายอย่างนี้เลยเหรอ
จ่ายโลด
บ่ว่ามา เอาจักบาทก่อน
300
<laughs>
นี่กูไม่ได้เป็น
เอาเราเป็นพี่น้องกันแหม
เอา
ครับ เนี่ยไหว้สวย ได้แล้ว เอ้า มึงแล่นไปหยังนั่น เอ้า งงกับมันบ่
เขาจะมาไปพาไป
<laughs>
โย่
ว้าว ทางหลังฮ้านใกล้เสร็จแล้ว บ่ว่าใกล้ดอกเสร็จแล้วล่ะ รอแต่แต่งหน้า ทางนี้เฮ็ดหยัง <laughs>
กำลังเบิ่งโทรศัพท์
พื้นที่ข้างหลังค่อนข้างที่สิแคบนิดนึงนะครับ แต่ก็บ่เป็นปัญหา <sighs>
กูเป็นไก่หน่อย
วันนี้ลำบากเลยนะพี่
อืม
ลำบากทุกวัน
คน นั่งแต่งหน้าเทิงฮ้าน <laughs> นั่งนำอาจารย์นักดนตรี
ไปนั่งข้างบนไป ไอ้น่ะไปนั่งกับไอ้เอกเอ้ยไอ้น่ะไปนั่งกับไอ้แซม เป้าผิด เพิ่นจะจัดให้ ไปกาพูดละ ไปนั่งกับไอ้แซม ไปนั่งไอ้
ตอนนี้นะครับ ศิลปินเต้นร่วมก็กำลังเกิดปัญหานะครับ หาบ่อนนั่ง
นี่
เออสิหนีอยู่ดอก อีช่องนี้เริ่ม <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มแล้วอีช่องนี้เริ่มแล้ว
หาละไอ้คอย
เฮ้ยนี่บอกเพิ่นมานั่งนี่ใต้นี่ นอน
นั่งบ่ได้ดอก
นอนแต่งหน้าเลย
นอนแต่งหน้า
เออ
นั่งไง
เห็นบ่
เห็นเนี่ยเพราะมันยายตาม เอาไปและบอก
มันเขามายกไปละ
แล้วนั่งยงเทิงก็มี
<laughs> อืม <laughs> หมูหน่อย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวขอลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ สิพยายามลงคลิปหลายๆเด้อพี่น้อง พยายามอีหลีต้องใช้คำว่าพยายามเพราะบางทีลงแล้วก็หลับคาโทรศัพท์นะครับ ตื่นขึ้นมาก็บ่ทันได้ลง โอเคครับ ลงแล้ว บ๊ายบาย